สวัสดีครับป้าป้านานาทุกคน น้องเทมลงมาเดินอีกรอบหนึ่งแล้วครับวันนี้อยู่ในห้องโถงค่ะอยู่ข้างนอกฝนมันตก นิดหน่อยนิดหน่อยค่ะ ก็เลยพามาอยู่ในห้องนะคะ มาอยู่ในห้องนี้ค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะทุกคน ช่วงนี้นะคะ เราก็ นี่แหละค่ะ ก็จะพาเดินอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ ไม่งั้นเขาก็จะร้อง เนาะทำไปหน้าที่ <laughs> หลานยาย ฮีดูต้นไม้สวยดูอะไรลูกดูนกเหรอลูก ข้างนอกจะมีนกบิน มีทั้งนกเหล็กนกกิงค่ะเพื่อนๆ นี่เห็นไหมคะบรรยากาศข้างนอกเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ มีคนมาเล่นโยคะด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่นะบรรยากาศดีมากเลย ยายหนึ่งก็ ตอนนี้ <laughs> ก็อย่างนี้แหละ <laughs> อยู่กับหลานหลานติดยายยายติดหลาน เป็นเรื่องปกตินะคะ เราต้องช่วยพ่อแม่เขา ถ้าเราไม่ช่วยพ่อแม่ไม่ได้ทำงานเลยแม่เขาก็ work from home ก็ยังดียังดีอยู่นะคะ ได้ work from home พ่อเขาก็ ขายของออนไลน์ก็ต้องช่วยเขา ถ้าไม่ช่วยทำอะไรไม่ได้เลยค่ะทำอะไรไม่ได้จริงๆ ทีนี้มาอยู่กับเรานี่เราก็ต้องทำหน้าที่ยายให้เต็มที่นะคะ ทุกคน พอเขากลับไปแล้วก็ได้พักผ่อน <laughs> เปลี่ยนกันกับปู่กับย่า เราเป็นยายแล้วก็ทำหน้าที่ของเรานะครับ เด็กๆกำลังพัฒนาการกำลังจะเปลี่ยน นะคะเพื่อนๆนี่โอ้ยดูผมที่ยาวแล้วครับผมน้องเทม ดูสิไม่ยิ้มเลยครับ ไม่ยิ้มเลยดูสิ <laughs> อยู่ในบ้านไม่เป็นแบบนี้นะคะ พี่น้องจ๋า อยู่ในบ้านนี่โอ้ยเล่นแบบซนมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะมี ออกกำลังกายนะคะเห็นไหมมีคนออกกำลังกายด้วย ก็มาเดินอยู่ในห้องนี้นะ เปลี่ยนบรรยากาศ พามาเดินสักประมาณครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงแล้วก็กลับขึ้นไปแล้วก็ ไปให้เขากินข้าวมื้อเย็น ก็อาบน้ำอาบน้ำแล้วก็ พาเดินเล่นนิดหน่อยแล้วที่เขาก็จะง่วงแล้วก็กินนมแล้วก็จะนอน น้องเทมนี่เป็นคนที่ กลางวันนอนนอนน้อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ เวลาเขานอนเนี่ยเขานอนประมาณไม่เกิน 20 นาที แต่กลางคืนนี่เขานอนเต็มที่นะไม่กวนเลยค่ะเพื่อนๆ ยกเว้นเวลาเขาหิวนมเนี่ยเขาจะร้อง จะร้องตอนนี้มีเสียงสองเสียงสามด้วยนะคะเพื่อนๆเด็กนะ เดี๋ยวนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆดูที่ หัวล้านเถิกเลย <laughs> <laughs> พ่อเขาก็จะมี เชื้อจีนนิดหน่อยเห็นไหมคะ หัวล้านถึก ก็จะขาวกว่าพ่อกับแม่นะคะเนี่ย เพราะว่าตอนที่แม่เขาท้องบำรุงมากเลย ถ้าเป็นผู้หญิงคงจะสวยมาก <laughs> ผิวสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ อ่ะชมหลานตัวเองนะคะ ก็มาทักทายสวัสดีนะคะ ช่วงนี้ก็ นี่แหละค่ะ ทำแบบนี้ไปเอายิ้มหน่อยสิลูกยิ้ม ยิ้มหวานหน่อยลูกยิ้มหวาน ยิ้มสิครับ ถ้าออกมาเที่ยวนี่ชอบน้องเทมชอบมากเลยครับ ออกมาเที่ยวมาเดินขอให้ได้เดินนะคะเพื่อนๆ ขอให้ได้พาเดินเขาก็โอเคแล้วค่ะคลิปนี้ยาวไปแล้วค่ะ พบกันคลิปหน้าช่วงนี้ลงคลิปลานบ่อยนะคะเพื่อนๆพบกันคลิปหน้า bye bye สวัสดีค่ะน้องเทมสวัสดีครับ สวัสดีครับ bye bye.